สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง KR. lifestyle คนไทยในสวีเดนนะคะ เราก็ยังคงอยู่กับไม้ประดับ ไม้ใบสวย แล้วก็แคคตัส ซึ่งก็เราก็มาเรียนรู้นะเพราะเราก็จริงๆเราก็ชอบนะคะ เราชอบตั้งแต่ตอนแดนหรือที่ประเทศสวีเดนเขามีไม้ประดับสวยๆเหมือนเหมือนทั่วโลกไหมนะคะ
ตามอยู่เมืองไทยแล้ว
แล้วก็มีแคคตัสอะไรน่ารักแปลกๆบ้างนะคะ วันนี้เราก็ไป ร้าน เล็กๆในตำบลเล็กๆนะคะ อีกร้านหนึ่งเราโชคดีมากเลยเหลืออยู่อันเดียว <laughs> อันนี้เป็นเมมิลาเรียโอ้โหเรียกยากมากเลยค่ะนี่ โชคดีมากเลยเราว่าเราโชคดีมากเลย อันนี้เราเราอยากได้แล้วเราเรายังไม่รู้จักชื่อเขาตอนแรกนะคะ เราเห็นอยู่อันเดียวเรารีบคว้าก่อนเลยค่ะ เมมิลาเรียวีดีวิวเอ่อวิวดีอีนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดให้ให้ฟังอีกทีนะคะ อันนี้เอาให้ชมก่อน เขาจะมีดอกนะคะ อันนี้ก็สูงประมาณ สูงสุดประมาณ สี่สิบ เซน สี่สิบ เซน สี่สิบ เซน เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสูงมากขนาดไหนนะคะ แต่ว่าเราชอบค่ะ เขามี มี ดูลวดลายนะคะ แล้วก็มีหนามเยอะเลย เนี่ยค่ะ ก็คือกระบองเพชรชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความน่ารัก เป็นกระบองกระบองเพชรแคระนะคะ หรือว่าแคคตัสแคระนั่นแหละค่ะ สวยค่ะ เราก็ไปซื้อกระถางมา ไม่แน่ใจอันนี้ ดูกระถางน่ารักไหม กระถางมือสองนี่แหละเนี่ยเหลือสิบโครน น่ารักเลยกระถางก็สามสิบกว่าบาทบ้านเราอะนะคะ เราว่าโอเคอยู่ เราก็จะใส่เข้าไปลงไปดูซิมันดูมันใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวเราคงต้องไปหาซื้อดินแล้วก็เอาเขาออกจากกระถางนะคะ รู้สึกเหมือนมันจะมันจะคับแมมน้องแมม
น้องกระถาง
นี่ไงลงแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นเขาสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อดินมาแล้วเราก็ เอาเขาออกมาใส่กระถางนี้เขาจะได้สูงขึ้นนะคะ แล้วเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ นี่เขาได้กระถางน่ารักเลย ท่านผู้ชมดูนะคะ น่ารักมากเลย เห็นไหมคะ น่ารักเลย น่ารักเลย อันนี้เป็นเมมมิลาเรียเหมือนกันนะคะ เขาออกดอกไปก่อนหน้าที่เราจะซื้อ เห็นไหมคะ เขาเหี่ยวแล้วดอก อันนี้ถ้าจำไม่ผิดดอกจะเป็นสีชมพู ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ส่วนตัวนี้ดอกจะเป็นสีขาว เขาจะออกตามแนวขดขดเลยอะค่ะ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ราคาก็สองร้อยกว่าบาทเหมือนกัน เหลืออยู่อันเดียวค่ะ ทีแรกเราเจออีกอันนึง เราเดินกลับมาอีกทีนึงมีผู้หญิงคนหนึ่งหยิบไปแล้ว <laughs> เป็นแมมเหมือนกัน เป็นน้องแมมที่น่ารักทีเดียวอันนั้นนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะเนี่ย ดูสิคะ สวยเลย ก็การเลี้ยงดูก็เหมือนกระบองเพชรทั่วไปนะคะ เขาไม่ต้องการน้ำมากนะคะ นานๆให้น้ำทีค่ะ อันนี้ดินยังแห้งอยู่เลยเราคิดว่ายังไม่ให้ค่ะ เพราะว่าในนี้คู่มือเขาก็บอกอยู่ว่ากินไม่ได้นะ แล้วก็อุณหภูมิอย่าเกิน ยี่สิบแปด องศา แล้วก็อย่าต่ำกว่า สาม องศา แล้วก็มีบอกด้วยว่า ห้า วันให้น้ำนิดนึง แต่ถ้า แปด วัน หนึ่ง สัปดาห์ไปแล้วเนี่ย ก็ให้น้ำเพิ่มจำนวนอีกนิดนึง ก็คือไม่ต้องให้บ่อยอะค่ะ แล้วเราก็ได้แคคตัสมาวันนี้ มีคุณประโยชน์นอกจากจับรังสีที่เป็นอันตรายแล้วนะคะ ก็มีประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่าการเลี้ยงกระบองเพชรไว้ในบ้าน เหมือน เหมือนป้องกันศัตรูป้องกันสิ่งชั่วร้าย เพราะว่าเขามีความมีหนามแหลมใช่ไหมคะ สิ่งแหลมๆเหล่านี้จะทิ่มแทงสิ่งร้ายๆที่จะเข้ามาลุกรานคนในบ้านนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อหน้านี้ไปอีกร้านนึงก็ไปช็อปมา
นี้นะก่อนนะคะ
เพื่อนๆดูนะคะ แอนแอน สตรอเบอรี่แคคตัสค่ะ เค อาร์ ก็ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ อะไรแปลกๆนี่อยากได้เลย ไปยืนกลับไปอีกรอบนึงกลัวหมด ก็เกือบหมดแล้วจริงๆนะคะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่แคคตัสที่เราลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มาใหม่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถไปชมได้นะคะ ก็ได้รับชมกันมาแล้วนะคะ ว่าเรามาอัปเดตนะ <laughs> ไปช็อปมาสามอัน อันนี้เป็นเมมมิลาเรียวิวดีอีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เนี่ยค่ะ หนามเยอะเลย แล้วก็น่ารักมากเลย เหลืออยู่อันเดียว แล้วก็อันนี้ก็ ก็จะหมดแล้วเหมือนกัน สตรอเบอรี่แคคตัส มาดูซิว่าเราจะเลี้ยงรอดไหม เราถามเขาแล้วเขาบอกว่ามันสามารถแบ่งได้ แบ่ง แบ่งออกได้ ถ้ามันแน่นเกินไป คือแบ่งออกไป ไปอีกกระถางหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราเอาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาดินมาเพิ่มนะคะ แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ น่ารักมากเลย ตอนอยู่ในร้านรู้สึกไม่ค่อยสวย พอเอามาแล้วรู้สึกว่าสวย <laughs> ท่านใดชอบแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรเล็กๆนะคะ ในพื้นที่แคบๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอามาเลี้ยงดูได้แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะ เพื่อนๆเห็นเรามีต้นไม้ห้อยอยู่อันนึงไกลๆ <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ